สวัสดีค่ะ พิมพรสวรรค์จากราศีค่ะ กลับมาพบกันในนั่งคุยยิปซีที่สถานีโหราศาสตร์ วันนี้จะเป็นการทำนายโชคชะตาราศีด้วยไพ่ยิปซีเลยนี่เราจะมาจับกันสับกันสดๆเลยนะสำหรับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกร หรือผู้ที่เกิดวันที่ 15 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ในเดือนนี้เดือนแรกของปีเลยนะสวัสดีปีใหม่ก่อนเลยนะคะสำหรับเดือนแรกของปีก็คือเดือนมกราคม 2569 คุณพี่มังกรของพิมพ์จะเป็นอย่างไรถ้าคุณพี่ทราบลัคนาให้คุณพี่ดูลัคนาควบคู่กับราศีไปเลยนะคุณพี่นะจะได้แม่นยำมากๆเลยค่ะคุณพี่มังกรนะเราจะมาเริ่มจับไพ่กันด้วย เจ้าชะตาก่อนเลยคุณพี่เปิดมาปีใหม่จะเป็นยังไง จะมีอะไรที่เขาเรียกว่าต้องรีบต้องร้อนต้องรนหรือจะต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมในเดือนแรกของปีแบบนี้เริ่มต้นเดือนแรกเลยเราจะต้องมีอะไรเป้าหมายชีวิต target สิ่งสำคัญที่สุดก็คือเราต้องเขียนไว้เลยปีนี้ฉันจะมีเงินเก็บจุดๆปีนี้ฉันจะมีอะไรเพิ่มใครเคยทำแบบนี้ไหมมาแชร์กันดูพิมพ์ก็ทำนะ มันเหมือนเป็นในลักษณะของการตั้งเป้าให้ตัวเองว่าปีนี้เราจะอยากได้อะไรที่เป็นของขวัญให้กับตัวเราไหมการตั้งเป้าเนี่ยมันทำให้เราเดินแบบมีเป้าและเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไม่เขาเรียกว่าโรเลหรือตุปัดตุเป๋ เขาเรียกว่าไปซ้ายทีขวาทีแล้วเราจะพุ่งตรงไปที่เป้าเราเลยเริ่มกันเลยค่ะสำหรับใบแรกเลยเจ้าชะตาในเดือนแรกของปีเป็นอย่างไรก่อนอื่นพิมพ์ต้องขออวยพรก่อนเลยตั้งจิตอธิษฐานอวยพรให้คุณพี่มังกรก่อนเลยในเดือนนี้ขอให้คุณพี่จงมีความสุขสำเร็จสมหวังสมบูรณ์สมปรารถนาทุกสิ่งอย่างตลอดปี 2569 และตลอดไปค่ะ สองใบด้วยมือซ้ายเจ้าชะตาคุณพี่มังกรเป็นอย่างไรเราทำการอวยพรไปแล้วนะว่าคุณพี่จะต้องเจอแต่สิ่งดีๆแน่นอนค่ะเปิดออกมาเป็น3ถ้วย เปิดมาตั้งแต่ต้นเดือนเลยนะมีข่าวดีเกิดขึ้นมีบางสิ่งบางอย่างทำให้เรารู้สึกใจฟู แน่นอนค่ะเปิดมาอีกใบหนึ่งมีทางเลือกทางแยกด้วยไพ่2ดาบเลยจะต้องมีการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่าง บางคนเป็นเรื่องงานบางคนเป็นเรื่องที่อยู่อาศัยบางคนเป็นเรื่องการศึกษาต่อหรือเป็นในลักษณะของในเรื่องอาชีพบางคนมีการเริ่มต้นกับวงการใหม่เพราะว่าอะไรเลข3เนี่ยนะพอมาอยู่กับเลข2เนี่ย3 2เนี่ยมันเหมือนมีการตัดบางสิ่งเพื่อเริ่มต้นใหม่บางอย่างงั้นเรามาเริ่มดูกันเลยว่าการงานเป็นอย่างไรการงานโดยตรงของลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมปี 2569 เป็นอย่างไร เปิดมาเลยค่ะ8ดาบการงานเนี่ยนะเปิดออกมาปุ๊บ8ดาบฉันเนี่ยนะไม่อยากอยู่กับสิ่งเดิมๆไม่อยากอยู่กับงานเดิมๆสถานที่เดิมๆรู้สึกมีความอึดอัดความกังวลใจเหลือเกินนะเปิดออกมาอีกใบหนึ่งก็คือ Wheel of Fortune เลยแหมไพ่ก็ส่งดีเหลือเกินคุณไพ่นะนับถือกันจริงๆเลยพอบอกว่าอึดอัดปุ๊บวงล้อแห่งความโชคดีเริ่มหมุนเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงการงานในเดือนมกราคมเดือนแรกของปีเนี่ยจังหวะชีวิตตอนนี้คุณพี่เหมือนกับว่ามีความคิดบางสิ่งบางอย่างบางคนมีการหางานใหม่แล้วนะมีสิ่งใหม่ๆดีๆวงล้อหมุนไปในทิศทางที่ต้องบอกว่าทำให้ชีวิตของคุณพี่มีเส้นทางใหม่เข้ามาพอวงล้อหมุนไปเจอดอกไม้ปุ๊บเกิดเส้นทางใหม่เข้ามาเกิดในลักษณะของสิ่งใหม่ๆดีๆเข้ามาบางคนเรียนอยู่ก็มีจังหวะชีวิตที่อยากจะไปเรียนต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้ มีการทำเรื่องตั้งแต่เดือนนี้เลยเดือนมกราคมเลยนะจังหวะเป็นแบบนี้เลยหรือบางคนที่ทำกิจการการงานก็รู้สึกว่าเนี่ยเราดูภาพรวมจากปี68ที่ผ่านมานะเรารู้สึกอึดอัดกับบางสิ่งบางอย่างเปิดมาต้นปีเรียกประชุมหน่อยไหมทีมงานพวกพ้องลูกน้องบริวารเรียกประชุมเลยค่ะปีนี้เราจะต้องมีเป้าหมายให้กับบริษัทเราแบบนี้แบบนี้แบบนี้ช้อยเป็นแบบนี้ถ้าเราจะไปต่อด้วยกันทุกคนจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในทิศทางที่ดีขึ้นเราจะไม่อยู่แบบเดิมจะไม่ทำแบบเดิมแล้วสิ่งสำคัญที่สุดพอมาประกบกัน2ใบนั้นบ่งบอกถึงอะไรลักษณะของความอึดอัดการเอาประสบการณ์เก่ามาเพื่อที่จะทำให้ชีวิตการงานหลังจากนี้ไปมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเดือนแรกเหมือนเป็นการวางแผนเบื้องต้นเล็กน้อย จังหวะคือวางแผนไว้ก่อนเพื่อที่จะลุกในช่วงต่อไปแน่นอนค่ะถือว่าเดือนนี้เป็นเดือนที่มีการขยับบางคนมีการวางแผนมีการประชุมมีการทำอะไรที่ก้าวไปข้างหน้าบางคนมีการหางานใหม่แล้วก็มีการตอบรับในสิ่งดีๆด้วยเพราะว่าไพ่ตัวตนออกมาเนี่ยมีทางเลือกแล้วก็ทางแยกบวกกับมีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะ งั้นเรามาดูการเงินของคุณพี่มังกรเลยค่ะในเดือนแรกของปีเป็นอย่างไรไปเที่ยวปีใหม่มาเนี่ยจ่ายไปเยอะไหม เปิดมาเนี่ยเจอกับนี่เลยค่ะราชินีไม้เท้าแล้วก็มากับ The Empress เลยเดือนนี้การเงินยังคงดีอยู่นะเพราะว่าสองราชินีมาการันตีเลยค่ะว่าการเงินของคุณพี่ในเดือนแรกของปีเนี่ยถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่ดียังมีความสวยงามของ The Empress กินหรูอยู่สบายอยู่ เพราะดาวพระราหูที่อยู่ในเรือนการเงินแล้วเป็นเกษตรส่งผลทำให้เดือนนี้การเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแล้วที่สำคัญราชินีเนี่ยนะมากับไม้เท้าด้วยราชินีไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกว่ามีลักษณะของการช่วยเหลือการทำอะไรที่อาจจะต้องไปเกี่ยวพันกับผู้อื่นในเรื่องการเงินการทองมีการคุยการเจรจาในลักษณะของ The Empress ก็คือองค์กร บางคนเนี่ยมีการคุยกับธนาคารมีการปรับเปลี่ยนในลักษณะของสิ่งที่ตัวเองทำอยู่หรือเรื่องของเครดิตนั่นเองบางคนมีในลักษณะของการที่จะต้องต่อยอดในเรื่องการเงินการลงทุนก็ทำได้ดีด้วยในเดือนนี้ถือว่าเป็นหนึ่งเดือนที่การเงินยังคงสวยงามอยู่ถึงแม้ว่ารายจ่ายยังคงเดินหน้าปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวาร้อนอกร้อนใจการเงินยังอยู่ในความที่ราบเรียบแล้วก็เรียบง่ายอยู่นะคะขอให้ไว้วางใจเรื่องการเงินได้เลยนะ ไม่มีดาบเกิดขึ้นเนี่ยถือว่าปังมากเลยการเงินในเดือนแรกของปีนะคะมาดูในเรื่องความรักเลยค่ะคุณพี่เป็นอย่างไรความรักของลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมปี 2569 ความรักเปิดมาเป็นอัศวินเหรียญค่ะมานิ่งๆมาไม่ขยับเลยแล้วอีกใบหนึ่งมาเป็น9ดาบค่ะเพราะฉะนั้นความรักในเดือนนี้หลายๆคนที่มีคู่อยู่ความรักในเดือนนี้ถือว่าเรียบไม่ได้ขยับ ดูเงียบๆไม่ได้มีอะไรแซดดูเหมือนเป็นความห่วงใยและเป็นห่วงกันมากกว่าเพราะว่า9ดาบออกมาบ่งบอกว่าคุณกับคู่อาจจะมีใครคนใดคนหนึ่งที่ต้องไปดูแลอีกคนหนึ่งเช่นบางทีคู่เราป่วยหรือตัวเราป่วยนี่แหละแล้วคู่ก็ต้องมาดูแลเหมือนเป็นการดูแลแบบห่วงใยซึ่งกันและกันสำหรับคนมีคู่เลยเนาะสำหรับคนที่ไม่มีใครเลยช่วงนี้บอกเลยว่ายังเงียบยังนิ่งอยู่เลยต้องยอมรับเลยช่วงเวลานี้ในเรื่องของความรักอาจจะเป็นความรักที่ต้องรักตัวเองแล้วก็ฮีลใจตัวเองไปพลางๆก่อนเด้อ นะคะความรักไม่ได้แซดแต่ทุกอย่างเหมือนเวลานี้เดือนแรกของปีค่อนข้างที่จะเงียบและนิ่งไปนิดนึงนะคะอันนี้ต้องทำความเข้าใจกันก่อนสำหรับเรื่องการเงินไปได้ดีนะอันนี้เชียร์เรื่องเงินเลยนะเดือนนี้นะงั้นเรามาดูบทสรุปเลยค่ะคุณพี่มังกรเป็นอย่างไรคะบทสรุปของลัคนาราศีมังกรในเดือนมกราคมเปิดออกมาเป็น4ดาบค่ะแล้วก็เดอะฟูลด้วยนะบางสิ่งบางอย่างที่อาจจะยังไม่ใช่ในเวลานี้ขอให้คุณหยุดชะลอนิ่งคุณไพ่ก็บอกแบบนี้สำหรับบางสิ่งบางอย่างที่สามารถเดินไปข้างหน้าเดอะฟูลก็การันตีว่าคุณควรที่จะโฟกัสกับสิ่งที่ใช่ก่อนในเดือนนี้อย่าโฟกัสทุกเรื่องเพราะบางเรื่องอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจนักขอให้รอจังหวะเวลาเพราะว่าสี่ดาบบ่งบอกว่าหยุดอะไรได้ชะลออะไรได้ในเรื่องที่ไม่ใช่ในช่วงเวลานี้ขอให้หยุดค่ะรอจังหวะนิดนึงสำหรับเดือนหน้าเป็นเดือนที่ดาวพระเสาร์คือดาวประจำตัวของคุณมีการเดินหน้าเดอะฟูลก็บอกว่าจังหวะที่ใช่รออยู่อีกในไม่ช้า นี่คือเป็นบทสรุปของปลายเดือนมกราคมเลยนะอันนี้ก็คือเป็นไทม์ไลน์ของเดือนมกราคมปี 2569 หวังว่าคลิปนี้จะเป็นแนวทางให้กับคุณพี่ลัคนาราศีมังกรของพิมพ์นะเพื่อที่เราจะได้ไปเดินหน้าแบบเต็มกำลังในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ที่จะเกิดขึ้นในวันที่ 13 กุมภาพันธ์อย่างแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้พิมพ์ต้องขอขอบคุณคุณพี่ที่ติดตามกันมาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆแล้วอย่าลืมคอมเมนต์กันมาเยอะๆนะคะอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นกำลังใจให้กับพิมพ์พรสวรรค์จากราศีด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ